สบายดี สบายดีน้องเตี้ย ว่า เจ้าเคยสบายดีแบบใดแต่เก่าน่ะ ฮะ สบายดีละบ่าวละว่า ยังจำได้อยู่บ่นี่ ฮะ จำบ่ได้ อ้าว คือจำบ่ได้เนาะบาดนี้ โอ้ บ่ได้เห็นกันจักเดือนแล้ววะ เจ้า เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ โต เป็นหวัดบ่ บ่ได้มียากินบ่ซาม บ่มียากินซ้ำ
มันสิเอามื้อนี้ มันว่าตอนแลงนี่ มื้อนี้ 70%
โดย
80%
โต มื้อนั้นไผเข้าไปหาเจ้ามื้อนั้นครับ มื้อนั้นไผเข้าไปหาเจ้า ฮะ บ่จักบ่ จะมากับไผอันนี้น่ะ มากับไผแน่นี่ อัน สามคนนี่บ่ โอ้ ก็มากับเจ้าของรถเนาะ โดย อ๋อ เป็นหวัดเนาะ อันนี้เนาะ
เป็นหวัดยังบ่ได้ไปทางใดพุ่นน่ะ
โอ้ ฟ้าฝนก็สิตกแล้วพ่อน้อยเนาะ
โดย
ขนาดเลยมื้อนี้เนาะ
แม่น
ปาโต
70% มามื้อนี้
มื้อนี้ 70% บ่เนาะพ่อ
มื้ออื่น 80%
โดยเนาะ สบายดีเด้อพ่อเด้อ สบายดีเด้อ อันนี้ก็ให้ทางอันพ่อชื่อหยังเกาะ
เลิศ
พ่อเลิศเนาะ เพิ่น โดย ผู้ที่พาเอ้ยมอมเพิ่นมาเอาข้าวอยู่นี่แหละพ่อน้องเอ้ยเนาะ
โดย
เฮาก็ให้นัดให้กับทางน้องเตี้ยเพิ่นมาเอาข้าวอยู่นี่เนาะ ก็คือมื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ซื้อข้าวมาม่าปลากระป๋องเนาะ แล้วก็เครื่องมาให้นะ
โดย
โดย กินยังครับ น่าจะไปกินหญ้านะ คือบ่ตัดผมนี่ ผมยาวแท้นี่
โดย
เพราะว่าอยากตัด
บ่อยากตัด โดย ป้า จ่งไว้หยังนี่
ให้มันยาวก่อน
ให้มันยาวก่อน
โดย
โอ้ ยาวบ่แฮงแต่นี่กะ โอเค เดี๋ยวว่าอันใส่อุปกรณ์ก่อนเด้อ เพราะว่า โดย เดี๋ยวยังอบรมกันใหม่เนาะ
โดย
เดี๋ยวว่าสิเอาไมค์เอาหยังมาใส่ก่อนเนาะ ยันบ่ได้ยินเสียงคักพ่อน้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็แดดร้อนอ้าวพอสมควรเนาะ โอ้ เพราะว่ามาก็ปึ๊บก็มาเห็นเพิ่นโลดพ่อน้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางบ่จิตบ่ตาเพิ่นก็จังพูดเนาะ สบายดีเพิ่นก่อนพ่อน้องเอ้ย โอ้ ยังบ่ได้ใส่ไมค์กันสั่น แล้วก็ยังบ่ได้ใส่ไมค์เลยพ่อน้องเอ้ย สบายดีบ่จิตบ่ตา
โอ้ สบายดี
สบายดี โอ้ บ่ตารักไปจากเด้ดีเนาะ
จักเป็นเครื่องกูชักอันนี้
<laughs>
ตรวจเด้อ
ลุงตัวอยู่เนาะ โอ้ ฝนสิตกห้ำมาเด้บ่จิตมึงนี่ มืดฟ้ามืดฝน
มาแล้ว หึมหึมหึมอยู่
โอ้ ดำเหล่มาเลยเนาะ บ่จิตบ่ตาเนาะ พาจะเอาเครื่องมาพี่ก่อนเนาะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน กะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้เนาะ บ่าวแสนก็เดินทางมาที่บ้านดักเหล็กเนาะ เมืองชลบุรีเนาะพ่อ เมืองชลบุรี แขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะคือมื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ได้นัดเนาะ ให้น้องเตี้ยออกมาเอาข้าวคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะแต่โดนนะที่บ่าวแสนบ่ได้เข้าไปทาง ບ້ານຂອງພໍ່ເນາະ ກະແຕ່ດົນແລ້ວ ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ ທາງບ້ານທາງເມືອງດຽວນີ້?
ສະບາຍດີຢູ່.
ສະບາຍດີເນາະ. ໂອ້ ກະຄືມື້ນີ້ທາງບ່າວແສນກະໄດ້ໂທບອກໃຫ້ທາງພໍ່ເພິ່ນພານ້ອງເຕ້ຍມາເອົາເຂົ້າຄືເກົ່າເນາະ. ໂດຍກະຢູ່ທີ່ໝ່ອງນີ້ອາດຈະເປັນໝ່ອງທີ່ວ່າທີ່ເຄີຍໃຫ້ເອື້ອຍໝ່ອມເພິ່ນມາເອົາເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ນ້ອຍເນາະ.
ບ່ອນດຽວ.
ແມ່ນໆ ເນາະ ເຮົາກໍຊິມາຫານ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນກ່ອນເນາະ ຖາມໄຖ່ນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນອີກກ່ອນ ພໍ່ນ້ອຍເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ສະບາຍດີເພິ່ນແລ້ວມື້ກີ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງເຕ້ຍ ສະບາຍດີເນາະຫຳເນາະ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຊຸມື້ນີ້ນະ?
ຢູ່ແຕ່ເຮືອນ.
ຢູ່ແຕ່ເຮືອນ?
ໂດຍ.
ອໍ ຢູ່ແຕ່ເຮືອນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປດຳນາບໍ່ຊະ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂດຍ.
ນຶກວ່າໄປດຳໄຮ່ດຳນາຮັບຈ້າງ ບໍ່ໄດ້ໄປຕິ?
ຫາກະມານີ້ນະ ມື້ນີ້.
ຫາກະມາ ມາແຕ່ໃສເນາະເອີຍ?
ມາປະສົບ ມາແຕ່
ມາປະສົບແຕ່ມາຫາດຳນານັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ພໍດີ ມາແຕ່ດຳນາພໍດີເລີຍ.
ໂດຍ.
ອໍ
ໄປຫາດຳນາຈ້ະ.
ໄປດຳນາຢູ່ທາດໂພນພຸ້ນ.
ໂດຍ ໄປນຳເຂົາລະ.
ໄປຮັບຈ້າງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ?
ຫາຮັບຈ້າງນຳໝູ່ພາໄປລະ.
ໄປຫາຮັບຈ້າງ
ຫາລົກກ້ານຳໝູ່.
ໄປຫາຮັບຈ້າງລົກກ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ
ດຳນາ.
ໄດ້ວັນເທົ່າໃດເນາະເພິ່ນໃຫ້?
ວັນລະແສນຢູ່.
ວັນລະແສນນະ.
ໂອ້
ເຂົາໃຫ້ແລ້ວກໍຄັນກິນເຂົ້າເອງວັນລະແສນ ຕົວເອງບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ໂອ້ ຖືວ່າໄດ້ດີຢູ່ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົາໃຫ້ວັນໜຶ່ງ 70 ດຳນຳໝູ່ແລ້ວ ໝູ່ພາເຮັດກໍເຮັດນຳ.
ອໍ
ກະນີ້ວັນລະພັນ.
ລົກກ້າວັນລະພັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວຍັງຊິໄປອີກຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ເພິ່ນແລ້ວລະເດ້ມື້ນີ້.
ແລ້ວແຫຼະ.
ແມ່ນ ແລ້ວໝົດແລ້ວ.
ອໍ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຖ້າດຳຢູ່ນຳບ້ານນຳເມືອງເນາະ.
ໂດຍ ໄປຫາດຳຮັບຈ້າງນຳໝູ່ນຳບ້ານນີ້ແຫຼະ. ຄັນຝົນຕົກລະດຳ ໝູ່ຈ້າງໄປນຳໝູ່.
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຢູ່ແຖວບ້ານກໍບໍ່ໄດ້ດຳໄຮ່ດຳນາເນາະ.
ຍັງ.
ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນແລ້ວນະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຄືຈັ່ງຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນມາຢູ່ນີ້. ເປັນຫຍັງນ້ອງເຕ້ຍ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ຫຳ?
ກິນແລ້ວ.
ກິນກັບໜໍ່ໄມ້.
ກັບໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມເພິ່ນ.
ອໍ ບ່າວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປແຕ່ດົນນີ້ ຄິດຮອດອາບ່າວຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່.
ຮະ?
ຄິດຮອດ.
ບໍ່ ຄິດວ່າບໍ່ຄິດຮອດອາບ່າວນະ.
ຄິດຮອດຈົ່ມຢູ່.
ຄືໄດ້ຍິນວ່າເຈົ້າຖາມຫາບ່າວບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຖາມນຳໃຜນະ?
ນຳແມ່.
ຖາມນຳແມ່.
ໝົດ.
ອໍ ຖາມນຳແມ່ບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈັກບໍ່ ຜູ້ທີ່ວ່າອັນເຂົ້າໄປຫາເຈົ້າມື້ນັ້ນນະ?
ບໍ່.
ບໍ່ຈັກຊ້ຳ.
ບໍ່ຈັກຊື່.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາຫຍັງແດ່ໃຫ້ເຈົ້າມື້ນັ້ນຫຳ?
ຂະໜົມ.
ຂະໜົມບໍ່?
ຂະໜົມກະຕົ້ມຫັ້ນແຫຼະ.
ຂະໜົມກະຕົ້ມເນາະ.
ກັບເລັກຕາຊອຍບໍ່ ແຕ່ເຂົາວ່າເຕັງບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຕັງບໍ່ໄດ້ຢູ່
ເນາະ ເພິ່ນກະເປັນຫວັດເປັນໄອພຸ້ນໜ້ອຍເນາະນີ້. ໂອ້
ນ້ອງເຈັບຫູ.
ເປັນນ້ຳໜອງອອກໃນຫູ ແລ້ວກໍ
ໂອ້ ເປັນໜອງອອກໃນຫູ.
ແລ້ວໄຂ້ໝົດອັນນີ້ ຈົນໂຊ.
ໃຜ?
ຜູ້ນ້ອຍນະ.
ຜູ້ນ້ອງນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ຜູ້ຫຼານ ນ້ອງເຕ້ຍນີ້.
ໂອ້
ຈົນໄຂ້ ຈະວ່າກິນເຂົ້າສອງສາມມື້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ພາເພິ່ນໄປຫາໝໍຢູ່ບໍ່?
ໄປຢູ່.
ໄປຢູ່.
ໄປຄືເກົ່າ.
ເພິ່ນວ່າເປັນຫຍັງເນາະ?
ເພິ່ນວ່າແນວໃດ ເປັນນ້ຳໜອງ.
ຫູເປັນໜອງບໍ່?
ແມ່ນ.
ຜູ້ອັນຄົນໃດເນາະ ແບບຄົນ
ຜູ້ນ້ອຍນະ.
ຜູ້ສຸດ ຜູ້ຫຼ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ຫຼ້າ ໂທ້
ຈະວ່າເປັນເດືອນເປັນ
ເປັນເດືອນແຫຼະ ຍັງບໍ່ທັນເຊົາບໍ່ນີ້ນະ?
ຍັງເຊົາ ຍັງເຂົ້າເຊົາບໍ່ຄັກ ມັນຍັງແຂງຢູ່ ມັນຕຶງໝົດ ຕາມນີ້ໄຂ້ອັນນີ້ກໍໄດ້.
ອໍ
ມາແລ້ວປັດຈຸບັນພີ້ແຫຼະໄຂ້ມັນນະ ຈົນ
ໄຂ້ກໍມີນະແມ່ ຈົນນ້ຳໂພງກໍມີ.
ກິນເຂົ້າຈົນບໍ່ໄດ້ ມັນໄຂ້ນະ.
ມັນກິນແຕ່ຂະໜົມ.
ກິນຂະໜົມຫຼາຍ ບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້ ເຈົ້າໄດ້ຊະ ເຈົ້າກໍກິນຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ?
ກິນແຫຼະ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ໄດ້ເຫັນກັນແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍ ນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນກໍຍັງ ແຕ່ວ່າກໍເບິ່ງຄືໂຮບໆລົງເນາະ ນ້ອງເຕ້ຍນີ້.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າຜົມຍາວບໍ່ເນາະ ເປັນນຳຜົມຍາວບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຍາວ ແລ້ວຊິຕັດອອກມື້ໃດ ເຖິງວັນຈັນເພິ່ນລະຈະຕັດມັນນະ.
ໂດຍ.
ມັນເກີດເມື່ອວັນຈັນ ຕັດເມື່ອວັນຈັນ.
ອໍ ເກີດເມື່ອວັນຈັນ ຕັດເມື່ອວັນຈັນ.
ແມ່ນ. ບໍ່ຖືກວັນມັນເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ຫຳນີ້?
ບໍ່.
ບໍ່ເປີດ.
ທັນໄດ້ເປີດບໍ່?
ເຂົາຢ້ານຕິດໂຄວິດ.
ໂອ້ ເຂົາຢ້ານຕິດໂຄວິດ. ໂອ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕິດໂຄວິດບໍ່ຊັ້ນ? ເຈົ້າວ່າຕິດໂຄວິດໄປຈັກກັນນີ້. ໂອ້
ເຮົາເປັນຫວັດ ເຮົາຕາກແດດ.
ບໍ່ ວ່າຕິດໂຄວິດ. ໂອ້ ວ່າຢ້ານເດ້ນີ້ເນາະ.
ຕາກແດດໄດ້ເລີຍ.
ໄປເຮັດຫຍັງຄືວ່າຕາກແດດແທ້?
ໄປຫຼິ້ນນ້ຳໜອງສະໃນເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຢ່າໄປຫຼິ້ນນ້ຳຫຼາຍຕິ ລະວັງຕົກໄດ້ເດີ.
ມັນຕື້ນໆເລີຍເຫລອ?
ອໍ ມັນຕື້ນບໍ່? ເຈົ້າລອຍເປັນຢູ່ບໍ່ນ້ຳນະ?
ເປັນ.
ເປັນຢູ່.
ຄັນເດັກນ້ອຍອັນວ່າໃຫ້ດິບຫົວເລີຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າຢ່າໄປລົງເລິກໄດ້ເດີ ລະວັງ
ໄດ້ ຈະຫາອາບຕື້ນໆນັ້ນແຫຼະ.
ອາບມັນຕື້ນເດີ ບໍ່ໄປເລິກໄດ້ເດີ ຍາມນີ້ກະໄປອາບນ້ຳກະລະມັດລະວັງໄດ້ບໍ່ເນາະ. ນ້ຳຫຼາຍລົງໄປເລິກໂລດ ໂອ້ ຕົກນ້ຳບໍ່ແຮງແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເວລານ້ຳພາຍກະທວດກໍຍັງວ່ານ້ຳເລິກແລ້ວບໍ່ໃຫ້ໄປເດັກນ້ອຍໄປ ໄປແລ້ວກໍນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຮ່ອງມັນເລິກ. ຕໍ່ມາໄປບ້ານກໍຍັງເລິກນະວ່າບໍ່ຕ້ອງ
ຊຸມື້ຊຸວັນນີ້ກະເຮັດຫຍັງຊະເອື້ອຍ ຊຸມື້ໃນວັນ?
ມາກໍພັກຜ່ອນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງດອກມື້
ຍັງບໍ່ເຮັດຫຍັງ. ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານກະປູກຜັກປູກຫຍ້າໄວ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ປູກຢູ່ ກົກກ້ວຍກໍຢາກຖ້ວມຫົວ.
ໃຫຍ່ໄວ້ແຕ່ບໍ່ຫຳ ອັນເຄື່ອງປູກຂອງຝັງເຈົ້າປູກໄວ້
ມັນໄຂ່ໃຫຍ່
ຫົວກອກອະ
ສ່ວນໄຂ່ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້
ໃຫຍ່ກົກກ້ວຍ.
ນ້ຳເຈົ້າກໍຍັງໃຊ້ໄດ້ຄືເກົ່າບໍ່?
ໄດ້
ໄດ້ຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ໂຕເນາະ ຍັງໜຸ່ມໄດ້ຄືເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ່າວເຫັນເຮືອນເຈົ້າມື້ນັ້ນນະ ຄືເຫັນນັ້ນ ก่อออกบ่ ให้ก่อออกนั่นน่ะ พ่อเจ้าบ่ก่อออก
ตอกออกหมด
อ๋อ ต่อออกเรียบร้อยเนาะ
ยันเด็กน้อย บ่อนเด็กน้อยอยู่สบาย บ่เกาะออกอัน มันแคบว่ะ
โดย ข้าวน้ำจำปาได้ซุมื้อนี้จังเป็นจังใดเนาะ
ตอนจิมอด
หายืม
กินใช้น่ะ
ยืมนำเอื้อยนำน้อง
ยืมนำเอื้อยนำน้องมากิน
แม่น
โอ้ เดี๋ยวบ่ได้
มาแต่รับจ้างแทนเขา
โอ้ เฮาจ้างน่ะแทนเขา แทนเขาแบบใด เอาเป็นเงินบ่
เงินให้เขา
โอ้
คุหน่อยก็ 30
อ้าว ง่วงนอนบาดนี้ <laughs> บ่ได้นอนบ่ นอนดึกบ่เมื่อคืนนี่ ฮะ
ดึกบ่นอนคืน
ดึก
ดึก คือนอนดึกแท้ ไปเฮ็ดหยังคือนอนดึกแท้
ข้าอยากนอน
ถ้าอยากนอนบ่ เจ้าไปหาเบิ่งหนังอยู่ไสยามกลางคืนน่ะ เจ้าได้ไปเบิ่งหนังอยู่เฮือนเขาเจ้าอยู่บ่
บ่
บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปแล้ว
เออ เจ้าว่ามื้อนั้นเจ้าว่าอยากได้หยังเกาะ เจ้าว่ามื้อนั้น
เก็บไฟฟ้า
อยากได้ไฟฟ้าบ่
โดย
อ๋อ อยากได้ไฟฟ้า มื้อนี้บ่าวซื้อไฟมาให้ได้มื้อนี้น่ะ
ไฟหยัง
ไฟใต้นี่แหล้ว เจ้าบ่เห็นหุ่งบ่ยามกลางคืนน่ะ
โดย
<laughs> เดี๋ยวว่าจะเอามาให้เจ้าเบิ่งเด้อ
เออ
โดย
โอ้ยลูก
เออ เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย
โดน
นึกว่าลืมบ่าวเลยนะ
โดย
ก็ยังถามไทยบ่าวอยู่เด้เนาะ มีผู้ไปหานะ
ถามหานะบ่าว
โอ้ คือเป็นไอแท้นี่เนาะ
เป็นหวัดไข้ สบาย
โดย โดย น้องเจ้าได้จ้ะ น้องเจ้า
ในเฮือน
เพิ่นเฮ็ดหยังกันอยู่เฮือน
นอน
นอน เออ พ่อเจ้าเอาถ่าบ่
เอาถ่าอยู่เฮือน
เอา เป็นจังได๋พ่อเจ้าเด้ เซาแล้วบ่ เจ็บ
ยัง
ยังเป็นนิ่วเป็นหยังเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นหยังเกาะเอ่ย
เซาแล้ว
ก็จะละ เจ็บปะนะก็ไปแหย่
เพิ่นว่าเหี่ยวบ่ออกอันใด
เออ ไปแหย่ตรงอยู่เมืองชลไป พอดีตอน 3 โมงกลางคืน
ไปตอนใดเนาะ
ตอน
โดนแล้วไปนี่
ได้จักมื้อแล้ว เป็นเดือนเป็นปีหรือบ่ หรือว่าได้ใดเนาะ
ฮอดปีนะ
เออ
เป็นเอาคน
เซาแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไข้แน่นี่
อ๋อ
เป็น
โดย ไข้แน่แล้วเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแสนสิเอาเครื่องที่บ่าวแสนซื้อมาเนาะ ให้กับทางน้องเตี้ยเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่ามีหยังนำแน่เนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเงินของแม่ยายตาเนาะ แม่ยายตาอยู่ฮ่องกงพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นก็เห็นในคลิปของอันบ่าวเสียงมื้อนั้นแหละเนาะ เพิ่นก็คิดอีตนสงสารน้องเตี้ย ก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนเป็นสะพานบุญให้เนาะ ให้บ่าวแสนซื้อเครื่องมาให้น้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ระดับแรกเฮาก็สิเอาอันนี้ออกมาให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ มาเพิ่นเบิ่งแล้วก็มาให้เพิ่น อย่าว่าเพิ่นใช้บ่เป็นเนาะ สิมาแนะนำน้องเตี้ยสิใช้เป็นอยู่บ่เนาะนี่เนาะ เนาะน้องเตี้ย นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่แสนสิเอาออกมาเนาะ ออกมาให้เพิ่นเบิ่งก่อนแนะนำเพิ่นก่อนเนาะอย่าว่าใช้บ่เป็น <laughs> เมื่อก็ให้
แต่ว่าอันนั้นที่บ่คอยหักแปลว่าเขาอัน เมื่อเช้ามาปิดตอนแรกมันเปิดเองนะ
อ๋อ
มันง่าย
โดยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฟโซลาร์เซลล์เนาะคือซื้อมาให้น้องเตี้ยเพิ่นให้ อันนี้จะเป็น100วัตต์พอดีเนาะ แบบที่อันว่าอันเป็นเฮาหิ้วเดืองๆเนาะบ่แสนสิบ่ซื้อแล้วเพราะว่า มันบ่ค่อยดีปานใดเนาะตามที่บ่แสนซื้อมาน่ะซื้อไปนี่จะดีกว่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคำมาน่ะมันสิใต้ได้เลยตัวนี้เนาะ เอาเห็นมาทักทายกันซั่นบ่เนาะ เดี๋ยวว่าสิ เมื่อก็บอกพ่อเจ้าสิกดตัวนี้เด้อ มันก็สิออโต้อยู่ดอกเนาะ ใช่ครับกดตัวใดก่อนนี่เนาะ ใช่ บ่จิตยังมีทานบ่จิต
จะว่ามีทานมัน
ยังบ่มีทาน โอ้ยังแม่นดีเนาะ พ่อพี่น้องยังบ่มีทานเนาะ แต่ว่ามันก็บ่น่าสิมีปัญหาหยังดอกเนาะ คือตอนนี้ยังลองบ่ได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมีปัญหาบ่แสนก็ลืมเช็คเบิ่งบ่มีทานเนาะโอ้โดย บ่เป็นหยังก็เอามันคือเก่าเนาะแต่ใดมันก็ตามที่ว่าแสนเคยซื้อผ่านมาก็บ่ค่อยมีปัญหาแบบนี้เนาะ โอ้บ่แสนลืมเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะเพราะว่า ลืมเบิ่งทาน ทานบ่มีซ้ำ บ่มีแต่ว่าเอาใส่ไว้คือเก่าเนาะ แล้วเพิ่นบ่ได้แถมมาให้บ่ อ๋อเพิ่นแถมมาให้อยู่เนาะนี่ <laughs> ลืมเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าฉันสิลองเบิ่งก่อนซั่นนะ อันนี้จะเป็นน็อตอัน ยึดกับมันจะมีอันเล็กอยู่นี่นี่เนาะ นี่นี่ในแผงนี่เด้อเอ้ยเด้อ นี่เนาะอันน็อตที่ว่าเรายึดใส่กับแผงเนาะแล้วก็ใส่กับเสาเลยเด้อ นี่ อันจะเป็นแผง แผ่นตากแดดพ่อพี่น้องเอ้ยให้ทางพ่อเพิ่นเมื่อแล้วก็ให้เพิ่นคุดลากขึ้นแล้วก็ หันอันนี้ใส่เนาะนี่หันอันนี้ใส่จังซี่นี่ แล้วก็ต่อจากกับเสาหลักแล้วก็ตากแดดเมี้ยนแล้วตัวนี้ก็ ถ้าว่าต้องการได้แต่เฮาสิต้องการติดตั้งอยู่หม้องใดเด้อ เฮาก็ใส่หม้องนั้นเนาะ
นี่สายมันก็
แม่นมันก็มีสายต่อที่นี่เนาะนี่ โดยอันนี้จะ โดย เดี๋ยวใส่เป็นคือเก่าก่อนเนาะ อย่าสำหรับเพลงก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเนาะมันก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะที่ว่า มันก็ใช้แบบง่ายๆเนาะ สำหรับไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้หั้นนะ ใช้ใส่บ่เป็นบัดนี้บ่แซ่นใส่บ่ได้บ่จิตอันนี้ ฮะ
ลงบ่ลงครึ่งหนึง
เออบ่สิบ่ เออเอาขึ้นมาออกมาแล้วใส่บ่เป็นเนาะบ่แซ่นก็ได้ <laughs> ออกมาแล้วใส่บ่เป็นบัดนี้ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะทางแม่ยายตาเพิ่นเห็นเนาะ เห็นน้องเตี้ยว่าโอ้อยากได้ไฟฟ้าว่าซั่นเนาะเห็นหุ่งเห็นเฮืองเนาะเฮาก็ทางแม่เพิ่นก็ได้ พาเงินมาให้แสนซื้อให้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองมันก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าสิหุ่งซำใดเนาะโอ้ตอนนี้ก็ เสียวอยู่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ใกล้อันต้นไม้ซ้ำเนาะ
บ่ได้แล้วมื้อนั้นแต่ในบ้านน่ะอยู่ต้นกกไม้พอกแล้วก็ตายกับหม่องเลย
นี่เด้
มันจีกเลยกกพอก
เออ
แม่กกพอกมื้อนั้นเนี่ยทางบ้านอยู่บ่แสงคือกันเนาะ
บ้านข้อยผู้หนึง อยู่แบบนี้ก็ตายคืน เด็กน้อยบ่ได้เป็นหยัง
เพราะมันเป็นกระพริบก็ได้เลยเนาะ โอ้เฮาเล็งขึ้นได้เฮามันจะเล็งขึ้นได้เด้อเด้อนะ นี่ครับปิดนี่เนาะ นี่ ปะตาแบบนี้บ่ปะตาซื้อมื้อนั้นน่ะปะตา แบบเดียวกันเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ปะตาซื้อแบบนี้แหละพี่น้องไปให้กับน้องอัน พามีหรือว่าน้องราตรีเนาะ
เท่าไหร่ก็บ่
หึ
ราคาเท่าไหร่
พันปลาย
400,000
มีเส้นบ่
450,000เอ้ย470,000มื้อนี้น่ะ
470,000เลยบ่
แม่น470,000
มันเป็นไปได้เปอร์เซ็นต์
ฮะ
มันแบบบ่ได้เป็นแบบ เสียบใส่โทรศัพท์ก็ได้บ่บ่แม่นแนวนั้น
บ่แม่นแบบนั้นคืออันนี้คือใช้
แต่ว่า
อันนี้จะเป็นใช้แบบระบบเดียวเนาะแบบว่าเราใช้
โอ
เฉพาะไฟใต้อย่างเดียว
้ เยิงอย่างเดียว
แม่นเราจะบ่สามารถสร้าง ไฟฟ้าได้เนาะ
โดย
แต่เขาเจ้าว่าตัวนี้ทนกว่า
แต่ว่ามันทนตัวนี้เนาะอันนี้มันจะเป็นตากแดดตากฝนได้เลยเนาะ ตากได้ทุกอย่างเลยเพราะว่ามันทนแดดทนฝนเนาะ
ตัวนั้นก็ต้นคือกัน
แม่นแม่นแต่ว่า
บางช่วงมัน
แม่นแม่นนี่เนาะอาจสิประมาณนี้เนาะ สำหรับที่ไฟโซลาร์เซลล์พอพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เครื่องนี่บาดนี้เนาะโอ้น้องเตี้ยมันก็อายเลยเนาะอันนี้ เดี๋ยวใส่กระทั่งเอื้อยเนาะ
ยังกินขนมหลายบ่
กินว่า
กินขนมลายบ่น้องเตี้ยนี่เนาะ
ขนมลงหนึ่งหนึ่ง
กินนิโด
นี่โดเลย
ปังหนึ่งนะเขาให้แล้วก็พากันกินแล้วก็
โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกมาให้น้องเตี้ยเพิ่นเบิ่งเนาะเป็นเสื้อผ้าเด้อ
อืม
น้องเตี้ยมักใส่ตัวใดเด้นี่บ่าวซื้อมา3ชุดเนาะเพื่อน้องอย่าพร้อมเด้อ นี่เจ้าสิมักตัวใดว่าน้องเตี้ยนี่เนาะ
อืม
น้องเตี้ยต้องเป็นสีนี้นะสิใส่ได้แน่นอนเนี่ย
อืม
ลองยืนมึงอยู่ฮะยืนมึงอยู่ฮะ
ยืนเด้อยืนเด้อลูกยืนเด้อลูก
ฮะ
แต่ยืนยืนก่อน
เอายืนเบิ่ง
เบิ่งยืนก่อน
เอาเพิ่นอายเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวไหน
แต่ยืนเอา
โอ้เนาะ
เปลี่ยนนั่นเนี่ย
นี่ไอ้นี่น้องเตี้ยเพิ่นน่าจะเลือกสีนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วก็อันนี้ว่าแสงก็ซื้อเพื่อครับ
นักเล่นสอง
ทางน้องๆเพิ่นพร้อมเนาะนี่
เอาผมมาไหล
โดย
3ชุดนี่
นุ่งดินุ่งดิ
น้องน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวนี้ก็ผ้าลมฝนสิมาเด้
โดย
เนาะก็สิประมาณนี้เลยเด้อ
โดย
ว่าแสงก็เริ่มเผาได้บัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
ฝนที่ตก
แม่นฝนสิตกห่ำเลยเนาะ
โดย
นี่เนาะ อันนี้ก็เป็น เฮาสิบ่ได้เอาออกมาดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็สิได้แนะนำนี่เลยเนาะก็มีอันเป็นนม2แพ็คแล้วก็เป็นแป้งนัวซอสแม็กกี้น้ำปลาปลากระป๋องเนาะแล้วก็เป็นข้าวต้มขนมอยู่ในนี้พ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาม่าแก๊สหนึ่งเนาะ
โดย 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 โดย
โดย เฮาก็สิบ่ได้เอาออกมาเนาะนี่ แล้วก็ข้าวสอบหนึ่งแล้วก็ไข่แต้หนึ่งเนาะที่บ่แสนซื้อมาในมื้อนี้เนาะ
โดยตะกูเอากัน
แล้วก็สิได้เอาเงินให้กับทางอัน น้องเตี้ยเพิ่นพร้อมเนาะ
เลยเนาะบ่ล่ะ
ไว้เพิ่นซื้อคื อซื้อยากินพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นปัดเป็นไอบ่เซาจักเทื่อว่าซั่นเพิ่นบ่มีเงินซื้อยากินเนาะ
โดย
โอ้กะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเงินของแม่ยายตาเนาะอยู่ฮ่องกง
โดย
ก็ให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณแล้วก็อวยชัยให้พรให้เพิ่นได้เด้อเอ้ยเด้อ
เด้อเจ้า
เนาะ
เอา อันเอาไปเจ้า
เอาอวยพรให้เพิ่นได้เด้อ
ไปก่อนเด้ออยู่ดีแมงเด้อเบาตาบ่นี่
อวยพรให้แม่ยายตาเนาะ โดย
บ่ฝากเงินฝากคำให้นี่เฮ็ดเครื่องเฮ็ดนั่น
โดย แม่ยายตาอยู่ฮ่องกงเนาะ
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีอยู่มีอยู่ดีอยู่ดีมีแฮงเด้
สุขภาพแข็งแรง
อ
โดย
นี่สิแหละ มันทุกข์ยากเพิ่นมาซอยเฮานี่แหละทำเอ้ย
โดยดีใจว่าน้องเตี้ยมื้อนี้
ดีใจบ่ลูก
โดย
สาธุเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
สาธุ อยู่ดีมีแฮงเด้อจะหมกขอบคุณเด้อ
เออน้องเตี้ยดีใจเนาะจะได้กินขนมแล้ว ได้จะพากินหลายเลยขนมเลยเด้อ
โดย
จังหน่อยเป็นหวัดอีกได เนาะแล้วก็เฮาสิได้เอาเงินให้ทางอัน ผู้เพิ่นพามาเนาะ ทางพ่อเพิ่นพามาก็สิเป็นค่าน้ำมันรถเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ300,000 กีบเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็สิให้ทาง เนาะเอาพ่อเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางพ่อเนาะที่ได้พาน้องเตี้ยมาเอาเครื่องเนาะพ่อมื้อนี้ ก็อาศัยไผเพิ่งทางพ่อเพิ่นนั่นแหละพ่อน้อยเนาะมีหยังก็ให้เพิ่นพามาเอาอยู่ในนี่แหละทางไอ้หมอมเพิ่นก็เคยพามาเนาะ ก็ต้องกล่าวขอบคุณขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆเนาะพ่อเนาะโดยก็เนาะเฮาก็สิมา ถามน้องเตี้ยอีกก่อนเนาะ เออจะได้น้องเตี้ยดีใจบ่นี่
ดี
โดย
ดีใจเนาะ
บอกดีใจดีใจแล้วอยู่ดี
เนาะ ก็โอเคแล้วจะได้ทำเด้อ
โดย
โดย
เว้าก็สิได้ขอ
ลากลับลาเมื่อแล้วเรา
แม่ลาเมื่อแล้วเนาะเพราะว่า ตอนนี้เนาะภาพผลก็คือสิบ่เป็นใจปานใดพ่อน้อยเนาะ
โดย โดย
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วลมเริ่มมาแล้วพอแสงก็ยังนั่งโอ้นั่งลมเพิ่นลนอยู่แต่ว่า
โดย
เฮาก็คือว่าแหละนึงมาก็นั่งอยู่ใกล้ต้นไม้
มันอยู่กับต้นไม้ต้นตอกแล้ว
<laughs> แม่นเนาะ
<laughs> จักยานในนึงแหละ
ย้านพ่อพี่น้อยเนาะฟ้าฝนก็
แมน
เพราะว่าก็คือว่ามันอากาศร้อนเนาะ
แมน
โดย
มันนี่ก็ฮ้อนเอาบ่มีลม
แม่ นแม่นเนาะ
โอ้
โอเคเด้อหำเด้อจังใดก็ให้เจ้าโชคดีอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
เออให้เจ้าโชคดีอยู่ดีมีแฮงก็มีแต่สู้ชีวิตต่อไปเด้อ
โดย
โดยใหญ่ขึ้นมาก็
อืม
ช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่เด้อ
โดย
เออ อ่ะสบายดีด้วยฮะสบายดีดู
สบายดีหรือเปล่า
เออสบายดีเนาะ
มันได้จัง
จะความได้
อัน
แม่เงินใบหยา
โอเคจะเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิให้ทางอัน
โดย
เดี๋ยวคนเครื่องขึ้นไม่รถก่อนเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องที่เฮาก็สิได้เอาเครื่องขึ้นก่อนเนาะบัดนี้เนาะภาพผลมาเด้อ
อ้าวสบายดีบ่แสนใช่นะ
โดยสบายดีพ่อพี่น้องเนาะโอ้ย
จ้าจ้า
มือเครื่องเต็มอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
โดยโอ
<laughs> ส้บายดีเนาะสบายดีว่าใต้คือกันเนาะโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดยเนาะ เจ้า ต้าเองกันเนาะก็ต้องกราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ
แม่น โดย เนาะตอนนี้เรากำลังขนเครื่องขึ้นมาใต้เอ้ย
ป้าสบายดีน้องเตี้ย
ขนเครื่องขึ้นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ตกห้ำได้นี่เนาะ
สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่แสนก็ได้มอบเครื่องของให้กับทางน้องเตี้ยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่แสนก็ซื้อเนาะข้าวสารมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เนาะมามอบให้กับน้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้พ่อน้องเนาะก็ทางบ่แสนก็ดีอกดีใจเนาะที่ได้พบพ้อกับน้องเตี้ยเพิ่นอีกพ่อน้อยเนาะก็แต่โดนที่บ่ได้อันพบพ้อกันเนาะน้องเตี้ยเพิ่นก็ดีอกดีใจพ่อน้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็บ่ได้พบบ่ได้พ้อบ่แสนแต่โดนเพิ่นก็ เขินๆเนาะแต่ว่าทางบ่แสนก็ดีอกดีใจอีกเนาะที่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมามอบให้กับทางน้องเตี้ยเพิ่นอีกเนาะก็ก่อนอื่นเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณแม่ยายตาอยู่ฮ่องกงเนาะที่ได้ฝากเงินมาให้บ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะให้บ่แสนซื้อข้าวน้ำจำปาเนาะมา มอบให้กับน้องเตี้ยเพิ่นเนาะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรแน่พ่อพี่น้องเอ้ยที่บ่แสนซื้อมาในมื้อนี้เนาะแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ข้าวสาร1สอบเนาะที่ได้ซื้อมาให้กับทางน้องเตี้ยเพิ่นก็ดีอกดีใจนำน้องเตี้ยหลายๆเนาะที่ได้รับความช่วยเหลืออีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือตอนนี้เนาะฟ้าฝนก็เริ่มที่เข้ามาเริ่มมาแล้วพ่อพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝนก็ลุกกลัวมาแล้วเนาะ โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ มืดคำลำเหล่มาแล้วเนาะเฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอให้แม่ยายตาเนาะอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะขอให้ทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเด้อเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเนาะขอให้สุขกายสบายใจเด้อเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเนาะขอขอบคุณขอบคุณที่ช่วยเหลือกับครอบครัวของน้องเตี้ยอีกเนาะก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี